ของผมนะ สองหมื่นหกพัน กิโลนะครับ สี่ร้อย สองหมื่นหกพันสี่ร้อย กิโลกรองอากาศเฮอริเคนนะครับ ก็คือจะเป็นเขาจะมีสเปรย์โอกาสที่เศษฝุ่นเขาจะดูดเข้าเข้ากรองมันก็สูงอยู่แล้ว อ่าอ่านี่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  สวัสดีครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน รัช คัสตอม เพื่อที่จะ มาใส่กรองอากาศแต่งของเฮอริเคนนะครับ พี่ไผ่ก็มาใส่กรองด้วยเหมือนกัน แล้วก็มาเอ่อทำอย่างอื่นด้วยสวิตช์นิดหน่อย ก็เดี๋ยวมาลองดูนะว่าอัตราเร่งใส่ไปแล้วจะเป็นไงครับ ผมเลือกเป็นกรองเลทไว้นะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอ่อเมื่อกี้ผมขับมาผมลองทดสอบอัตราเร่งของรถเดิมมาแล้วแหละ ผมจะวัดที่เกียร์หกความเร็วหนึ่งร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองใส่กรองแล้วก็เดี๋ยวเอาไปขี่ แล้วก็วัดที่ความเร็วเกียร์หก หนึ่งร้อยเหมือนกัน แล้วก็บิด ไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอาหน้าไมล์นะว่ามันใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้รู้นะว่าอัตรา flow rate มันช่วยอัตราเร่งดีแค่ไหนเนาะ ก็เดี๋ยวไปลองดูวิธีการใส่
ไม่หลุดแล้วอย่างเงี้ยพี่ เหรอ เอ้ยไม่ต้อง
กรองมันไม่ต้องรอให้เย็นพี่
ได้อยู่
นี่หลัก
หัก
ปัง
<laughs> ยังยัง
เรียบร้อย
เฮ้ยแต่คนอ่ะเอ้าอ๋อยางหลุด
ไม่รู้หรอกพี่ ไปเช็คโค้ดผมว่าโค้ดก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมถึงดับอ่ะ ก็โค้ดมันหายไปแล้วอ่ะ
เพราะไฟมันยัง
ใช่ ไฟยังติดอยู่ แล้วปกติถ้าเป็นปกติอ่ะเราก็หาเกียร์ว่างแล้วกดสตาร์ทมันก็จะติดปกติใช่ป่ะล่ะ
ดูดิ ของพี่อ่ะคราบน้ำมันคราบฝุ่นอะเห็นไหม อ๋ออันนี้ไม่ยอมออกเลยอืม
ต้องรื้อเฟรมรื้อถังน้ำมัน แต่จริงๆนี้ผมว่าก็รื้อยากนะ
ไม่ไม่ยากหรอก
มัน
ขั้นตอนเยอะขั้นตอนเยอะ
ขั้นตอนเยอะแต่มันอยู่ในจุดที่
โอ้โหโคตรแน่นอ่ะ
จอดรถตากแดดดิเราอะ
ไม่ตากไม่ตาก ก็ตากแหละ แต่คลุมผ้า
พลาสติกมันละลายกันนะผมว่า
เออ
แล้วให้ใช้ เค วาย ไม่ยอมใช้ นี่
ที่ชอบฝึก
โอ้โหดูดิ ข้างใน
ขอขอขอดูตรงแดดหน่อยพี่ อ่ะ
ดูเลย กอง
อ่ะ เห็นไหมฮะ
หมื่นกว่าโลเลยที่ขายหมื่นหกโลอ่ะคันเนี้ย
แต่นี่ก็ยังโอเคนะ มันก็เยอะแหละ แต่ว่าก็ก็ก็ยังไม่ถึงกับตัน ถ้ากองตันมันจะบิดไม่ค่อยออกนะ อันนี้ก็ นั่นแหละ
ถ้าคราบน้ำมันข้างในก็ปล่อยมัน ปล่อยแม่งเลยฮะ
ก็ของ Hurricane เป็นแบรนด์ที่ทำกรองอากาศในไทยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ ก็ทำออกมาหลายรุ่นเนาะ แต่ Speed สี่ร้อยก็
ใช่ จริงเขารับทำ custom ด้วยนะก็คือคุณมี
ใช่
กองผ้าก็สีแดงเหรอ
แบบอะไร
อ่า
พี่นึกว่าสีขาว
จริงๆในไทยก็นอกนอกจากนอกจากเขาเรียกนะนอกจาก Hurricane ก็ยังมีแบรนด์อื่นๆอีกนะแต่ว่าอ๋อถ้าแบรนด์ดังๆเนี่ยจะเป็น ดี เอ็น ดี อ่า ดี เอ็น เอ หรือเปล่าวะ ดี เอ็น ดี หรือ ดี เอ็น เอ นะ ดี เอ็น เอ
บี เอ็ม ซี
บี เอ็ม ซี เอ่อ บี เอ็ม ซี ดี เอ็น เอ อะไรเงี้ยที่จะเป็นแบรนด์แบบระดับโลกอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ่อในไทยยังไม่มีนำเข้าเข้ามานะแต่ว่าต่างประเทศมีแล้วนะสำหรับรุ่นสี่ร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า after market ตัวแรกของไทยที่มีขายเนาะ
ใช่
นอกจากตรงรุ่นศูนย์ซึ่งเบิกศูนย์ก็ห้าร้อยบาทครับ แต่อันนี้ก็เบิกศูนย์เนี่ยมันจะเป็นกองกระดาษมันก็ใช้ได้ประมาณ
หมื่นโลอ่ะเหมือนเดิม
สามหมื่นสอง แล้วผมว่าเพราะถ้าหมื่นโลเขาคงเปลี่ยนให้ผมแล้วล่ะ
บิดเอง
เรียบร้อยนะครับ
ยัง
เรียบร้อย
แรงม้า
ยัง
เรียบร้อยก็เฮียแล้วพี่
เอายัง แรงม้าเพิ่มเท่าไหร่ไม่รู้ แต่แรงโม้เพิ่มสามร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ว สองร้อย
พี่ใส่ให้เสร็จแล้วไป test ก่อน
เพิ่มไปเรื่อยๆแรงโม
พี่ใส่ให้เสร็จแล้วพี่ไป test ก่อนใจเย็นๆ
ได้ โอเค
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบ แค่ใส่ก็มาแล้ว
เชี่ย
แรงโม้มาแล้ว
ยังไม่ทันสตาร์ทเครื่องดูเลย
ยังไม่ทันเสร็จอะแรงโม้ก็มาแล้ว
อันนี้ก็ฉีดแล้วจะเพิ่มแรงโม้
ผม
ไป test เหรอ
ไม่ทำอันนี้ก่อน
อ่าของคือของของพี่ไผ่ service เรียบร้อยอ่าเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำน้ำยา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 ขนมจีนของเขาต่อนะเออช่างเออช่างพี่เขาก็เดี๋ยวผมตัดของพี่ไผ่จบตรงนี้แล้วให้ไปลองเองนะ
น้ำหล่อเย็น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวของผมเดี๋ยวผมถ่ายรอบนึงเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเมียมีเนี่ย มันเกียร์ reverse
แต่เมื่อกี้ลูกค้าเขาไม่ได้สตาร์ทอย่างนี้นะพี่
เอ้า
พี่ต้องงัดขึ้นงัดขึ้นเข้าหนึ่งเออ
อ๋อ
ค่อยๆนะระวังพุ่งนะรถมันแรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่วะดิขัดกู
พอแล้วพอแล้วโอเคโอเคแล้วเกียร์เขายังไงครับเนี่ย
ได้
อย่างเมื่อกี้อย่างหลังจากที่เราใช้ใช้เบสเราเข็นรถขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าเบสเบสเราถอดรถไม่เป็นนะเราต้องมาถอดเอง
ครับ
เอาเอาไปเปลี่ยนเองเลย เครื่องมืออยู่ตรงเนี้ย
นี่ของของผมอะคือเปลี่ยนคนเดียวอาจจะดูลำบากหน่อยแต่ก็ออกได้แต่ถ้าสองคนช่วยก็จะไวแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเก่ง
อ่าครับผม
เอาเลยครับ
ไง
เนี่ย
เนี่ยคือมึกอ่าเขาเรียกนะเดี๋ยว
อ่ะอ่ะเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเปลืองเปลืองเมม
คือ ผมผมผมขับผมขับรถมาสี่สิบกว่าโลเพื่อมาเปลี่ยนกองเองนะครับ ทุกคนดูช่างทำผม
ช่างที่ไหนครับเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้วันนี้กูเมา มันแกะยากจังวะ
ยากดิ
ยังไม่เคยงัดฝั่งนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปึ๊บนี่ไง
เฮ้ยอันนี้มัน
เรียบร้อย
ไม่อันนี้อันนี้มันหลุดอยู่แล้ว
หลุดมาได้ไงอ่ะ ไอตัวล็อกมันหักเหรอ
ใช่ตัวนี้มันหักไงก็ที่ผมทำเองไงที่ผม
อ๋อ
modify ไงพี่ที่มันเป็นปัญหาตั้งนานแล้วช่างมัน
อ๋อ
นี่มันอยู่อย่างนี้ช่างมันช่างมันตัวนี้
ครับช่างมันนะครับ
ครับ
อันนี้ครับ ถือประแจมาให้
ปลดสายก่อนนะฮะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ไหนวะ
สีดำนี่ไงน็อตดำเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว
ได้เหรอทำได้กัน
ถูกทางว่าถูก
โอ้
ตรงนี้ผมเมาๆหน่อย
ดีดีดี เราเป็นอินฟู
นี่มันเป็นพวกรีเลย์สตาร์ทอะ
ไม่รีเลย์สตาร์ทอยู่ฝั่งนี้
เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้มันเป็นไอ้นี่พวกน้ำมันไอ
แล้วมีปลั๊กทำไม
ก็วัด
วัดค่าน้ำมันเหรอ
วัดแรงดันเอออะไรพวกนั้นไม่รู้ยังไม่ได้ศึกษามันเลย
มันเป็นท่อมันเป็นท่ออักดักไอน้ำมันนี่หว่า
ใช่
เขามาคำนวณเลยวะ ไอ้ทั้งคู่อ่ะ
แล้วเหรอแกยังไม่แกยังไม่อยู่บ้านไม่ใช่เหรอ
เหรอจริงยังไม่กลับมาอีกเหรอ เดี๋ยว ผมตอบลูกค้าที่โทรมาเมื่อกี้ก่อน
หืมเขาดูดมาใต้เบาะ อ๋อโอเคก็ดูดโคลนเข้าไปสุดยอดเลย พลศาสตร์
คือ ให้ต้าเปลี่ยนเองอ่ะจะได้รู้ว่า feeling มันเป็นไงเวลาถอด
เรียบร้อยนะครับ FILIBON
เออ สุดยอดครับโคตรแรงเลยอ่ะ
MOTO ดี ยังไม่ได้ถอด
สัตว์ มึงจะแน่นไปไหนวะเนี่ย
คือ คือดูช่างทำอ่ะมันเหมือนง่ายไปหมดแหละ พอผมถ่ายรูปรีวิวอะไรให้อ่ะใช่ไหม
เออ
<laughs> มันง่ายจังวะรูปมีหกภาพอย่างเงี้ย เออแต่พอทำจริง
อืม ทริคนะครับ คือ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นหัวมันเป็นยางใช่ปะทริคผมนะพี่บาฟทำไงผมไม่รู้ผมจะจิกบีบมันเข้ามาอย่างนี้แล้วเราก็จิกดึงขึ้นเลยเออเนี่ยออกง่ายๆละ
เออ ใช่ ใช่ปะ
เมื่อกี้เราทำไม่ได้เพราะเราไม่รู้ทริค
เออ เนี่ย
เนี่ยไอ้ว่ามันก็จะเป็นยางแบบ
กองนูบี้เลย
ทั่วๆไปแล้วนี่นี่มาดูนี่มาดูนี่
ตรงแดด
ของผมอ่ะสองหมื่นหก ดำปึ๊ด หนักกว่าของพี่ไผ่เยอะขอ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 งพี่ไผ่เทียบเลยพี่
นี่ครับ
นี่ นี่นะครับอันนี้
ช่างสองหมื่นหก
ของผมนะสองหมื่นหกพันกิโลนะครับสี่ร้อยสองหมื่นหกพันสี่ร้อยกิโลนะนี่ หนึ่งหมื่นหกพันกิโลต่างกันหมื่นโลเป็นไงสภาพ นี่ นี่
นี่
ชึบ
ปี
นี่นะครับนี่ก็คือกองเฮอริเคนแบบตัวเลดนะครับ ก็ข้างในเนี่ย เราก็จะได้กองมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวสติกเกอร์นะครับ
อะไรเดี๋ยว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 
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาสติกเกอร์เนี่ยแปะก็เหี้ยแล้ว โทษครับ <laughs> นี่กองเราอยู่นี่
แต่ละคน
ก็
คุณต้นแม่งก็โยนทิ้ง
ปึ๊บ
อ่านก่อนอ่านอ่านกระดาษที่เขาให้ด้วยไอ้แกะออกมาก่อนเนี่ย
ไหนวะ
นี่เขาเขาแปะอยู่ในเทปอ่ะเออใช่
อ๋อไอ้สีแดงๆนี่เหรอ
ใช่ไม่ได้
แล้วเราก็เอาแต่กระดาษกองก็โยนทิ้งไป
โยนทิ้งไป
เออ ไม่เอาไม่เอาอันนี้อันนี้เมื่อกี้กล้าโยนเพราะว่ามันมันมันหุ้มไม่อยู่อันนี้กูไม่กล้าโยนแล้วพี่ <laughs> ผมไม่กล้าโยนแล้วพี่อ่ะ
เอากองเอากองวางไว้ก่อนครับ
ครับกองวางไว้ก่อน
เออวางไว้ข้างบนนี้ก็ได้
อ่ะ
เออ
ก็นี่นะครับ ก็ในของ Hurricane เนี่ยเขาก็จะมีเป็น
วิธีล้าง
วิธีล้างโดยมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับก็เรามาดูที่ตรงภาษาไทยเนาะก็ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยก็คือเอากรองเนี่ยออกมาล้างน้ำให้ชุ่มอืมก็คือออกมาล้างเลย
อ่าแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องล้างนะคือใส่ได้เลย
ใช่เพราะอันนี้ของใหม่อันอันดับที่สองเนี่ยก็คือฉีดน้ำยาล้างกรองอากาศเฮอริเคนนะครับก็คือจะเป็นเขาจะมีสเปรย์ของเฮอริเคนเขาด้วยในการล้างอะเนาะแล้วเราก็อย่างที่สามเราก็ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งอย่างที่สี่เราก็เป่าให้แห้งครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย ใช่ไหมกับด้านตันใช่ปะ
อ่า
อย่าเอาอย่าเอาอย่าเอาด้านรูคว่ำเข้าอย่างนี้นะครับอันนี้ใครทำอย่างนี้คือโง่นะเออ เอาด้านนี้เข้านะมึงมึงเอาออกเกมก็เอาเข้าอย่างนั้นเออใครไปเผลออย่างเงี้ยคือ
อืม
โง่นะครับเออ
ถือว่าเตือนแล้ว
เสร็จแล้ว
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ
อ่าเมื่อกี้ก็พี่บาร์ก็เช็ดให้เรานิดหน่อยนะครับก็นั่นแหละแล้วก็ใส่เข้าไปเลย
ต้องใช้ เค วาย ไหมครับคันนี้
ก็มันจะยากอะไรวะเราตรงล็อกได้ปุ๊บใช่ไหม
เอ้ยอย่า
เนี่ยจบ
อันนี้ก็ระวังพวกขอบมันกินแล้วกันก็
อืม
ค่อยๆขยับมันเข้า เออ
จริงๆฟิตก็ดีครับเพราะว่าอากาศจะได้ไม่ไม่ไม่รั่วไหลไง
มันต้องฟิตอยู่แล้วเพราะว่านานๆไปยางมันจะแข็งตัวแล้วมันจะเข้าบล็อกของมัน
อืม อันนี้ก็แข็งแล้วพี่
เออ
เจ็บแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากทุ่นแรงนะผมแนะนำมาเป็นค้อนยางนะค่อยๆแล้วทุบแล้วทุบแล้วทุบดีกว่าอืมก็จะทุ่นแรงไปเยอะพอสมควร
เออ อืม
แต่อันนี้ก็มือดันได้ครับก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นของผมเข้าง่ายนะเข้าง่ายกว่าของตัวของพี่ไผ่อยู่
อันนี้แรงโม้ขึ้นยังครับ
นี่ยังยัง
ยังยังยัง
ยังไม่สุด
ยังยังใช่ไหม
สุดแล้วไม่เหรอ
ถ้าสุดต้องลงไปจมนะครับ
อ๋อลงไปจมนะฮะ
อืม
ครับ คือตรงนี้อาจจะใส่ใส่ไม่สุดก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเอาอันนี้ยัดเข้าไปแล้วขันน็อตอ่ะมันก็
การจะดัน
สุดอยู่ดีใช่มันก็ได้อยู่นะแต่ว่าดันให้สุดแต่แรกก็จะง่ายกว่าเออ
ก็จะดันลงไป
ก็อ่ะใส่ตัวนี้
มันมีด้านบนด้านล่างด้วยนะใส่ให้ถูกอันนี้กลับด้าน ตัวตัวหนังสือตัวหนังสือต้องอยู่ล่าง
ก็เนี่ยครับนี่ อ่ะนี่ผมผมจะทำให้ดู
อ่า
อ่ะเนี่ยอันเนี้ยคือถ้าใครใครใส่แล้วรูไม่ตรงแล้วยังฝืนใส่เนี่ยอันนี้คือโง่นะเนี่ยเห็นไหมใส่เข้าไปได้ป่ะรูมันเยื้องกันเนี่ย
เออ
ก็หมุนนะครับ เนี่ยหมุนนะจังหวะมันจะตรงรูอ่ะเห็นปะ เนี่ย เนี่ยอันนี้ยิ่งเยื้องเข้าไปเนี่ยอันนี้คือไม่ถูกนะเออแล้วก็หมุนไปอีกรอบนะ เนี่ยอันนี้หมุนรอบนี้ก็ยังไม่ถูกอีกนะครับเราก็ต้องหมุนอีกรอบนึงนะมันมีอยู่สี่ด้านเราก็หมุนสี่ด้านน่ะจังหวะมันจะตรง
ครับ
คอมเมนต์มาอะไรเงี้ย
เอ้าเฮียกูไม่ตรงสักด้านเลย
เจ้า เจ้าของช่องโง่ปะเนี่ย
นี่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  หรือถ้าเอาง่ายๆนะครับนี่เขาจะมีคำว่า top อ่า top
เอ อ
อ่า woman on top ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
มันใกล้ขนาดนั้นมันเห็นป่าวะ
นะครับมันเชื่อมโยงได้ยังไงครับ
ก็ top ไง top แปลว่าด้านบนนะเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บ
อ่า
ชึบแล้วเราก็ขันน็อตเลยตรงนี้
ใครมาป่ะ
โดยการที่ใส่ อันนี้ ไม่ดิใส่ท่อนี้ก่อน แต่ช่างมันเถอะเพราะว่าสุดท้ายก็ดูดเข้าไปก็เท่ากันอยู่ดีสุดท้ายก็สกปรกอยู่ดีเพราะว่าคืออ่ะเดี๋ยวพี่ผมนี้คือผมจะบอกนะว่า คือผมก็เข้าใจในการออกแบบแหละแต่ว่า ผมจะว่าดีล่ะคือไอ้จุดที่เขาดูดอ่ะผมว่ามันสกปรกไปหน่อยนะ เพราะว่าอ่ะผมให้ดูนะท่ออันนี้คือท่อดูดใช่ไหมท่อดูดเขาสวมไปตรงนี้ซึ่งมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงใกล้ๆกับโช้คเห็นปะซึ่งมันคือตรงซุ้มล้อ เวลาเราขับอ่ะฝุ่นอะไรมันตีเข้าตรงโช้คนึกออกปะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เศษฝุ่นเขาจะดูดเข้าเข้ากองมันก็สูงอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ผมผมก็รู้สึกว่าแปลกๆนิดหน่อยนะเพราะว่าก็เพิ่งเคยเห็นแบบ ไม่รู้ดิรุ่นไอไอ จี ดี หรือเวฟอะไรเงี้ยที่แบบมันขับมันก็ไม่ได้เอามาอยู่ตรงแบบในซุ้มล้อแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นโอกาสฝุ่นมันเข้าก็ค่อนข้างเยอะมากกว่าเดิมอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ในซุ้มล้อ
ที่ พื้นที่มันอาจจะจำกัด
ก็อาจจะเป็นด้วยเรื่องของดีไซน์นะแต่ถามว่าผมขี่มาทุกวันนี้มีปัญหาไหมมันก็ไม่มีปัญหานะเพียงแต่แค่เรารู้สึกประหลาดใจในการออกแบบนิดหน่อยแค่นั้นเอง ผมว่าถ้าถ้าเกิดว่าเขาโยงท่อไปดูดที่อื่นมันก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่า
ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่วิศวกะฝากถามถึงวิศวกร
<laughs> เออใช่ครับวิศววิศวต้าฝากถึงถามฝากถึงวิศวกรนะ เนาะผมก็ ไม่ได้จบ อะไรเยอะแยะนะครับใส่ไปเหมือนเดิม ปึ๊บแล้วก็สวมเข้าปึ๊บมันก็เข้ากลึบ
เราก็พูดพูดในฐานะผู้ใช้งาน
ก็ก็ใช่ก็ในมุมของสังเกตแล้วกันคืออย่างเอาพูดง่ายๆแต่รุ่นอีกคันนึงที่ผมขับก็คือตัว จี ดี กับ Super Cub เงี้ยอะ จี ดี หนึ่งร้อยสิบอะไอตัวดูดกรองอากาศเขาอะมันก็อยู่ด้านข้างนะรูที่เขาดูดอะแต่มันไม่ได้อยู่ในซุ้มล้อแบบเนี้ย นึกออกปะ
อืม
มันไม่อยู่ในซุ้มอะมันไม่อยู่ในตรงแบบตรงตำแหน่งที่ล้อมันตีขึ้นอะแต่ถามว่ามันมีการบังอะไรไหมมันก็มีนะครับแต่เราลองนึกว่าสภาพเวลาเราไปลุยฝุ่นลุยอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราขับอะมันมันมัน นึกออกปะมันดูดเข้าอยู่ตรงซุ้มล้อพี่พี่
อืมอืมอืม
ลองนึกภาพโอกาสที่มันจะดูดสิ่งสกปรกเข้าไปมันก็ต้องสูงกว่าอยู่แล้วแต่อย่างเช่นอ่ะพวกยกตัวอย่างของพวกไอพวกรถ sport bike ก็ได้เขาจะมี ram air อยู่ด้านหน้าใช่ไหมอันนั้นก็ชัดเจนว่าไม่มีอะไรเข้าไม่คือมีอากาศ
อืม อย่างอ่ะซีบีหกห้าศูนย์ให้มีแรมอยู่ตรงนี้
อย่างน้อยก็เป็นแมลงอะไรแบบ ใช่ครับ ใช่เขาจะมี ram air อยู่ข้างๆหรือข้างหน้าอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันอยู่ด้านนอกที่แบบเวลาลมปะทะปุ๊บแล้วเขาดูดเข้าด้านในซึ่ง
อืม
มันมันถ้ามันไม่ได้อยู่ในในจุดในในพื้นที่ด้านล่างที่ฝุ่นมันจะขึ้นมาสูงอะไรขนาดนั้นนะเออซึ่งโอกาสไอเขาเรียกนะความอากาศของสะอาดมันก็ต้องมากกว่านึกออกปะแต่ในหลายอย่างอย่างที่บอกครับว่าที่ผมที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันมีปัญหากับตอนการใช้งานหรอไหมมันก็ไม่นะหรือว่ารุ่น
อืม
ที ร้อยมันดูดแบบนี้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะพวก ที ร้อย ที ร้อยยี่มันลักษณะแบบนี้หรือเปล่านี่เราก็ไม่ไม่รู้นะเพราะว่าเราไม่เคยเล่นนะเออแต่ว่าก็แค่เป็นจุดนิดนึงที่ผมแบบ รู้สึกประหลาดใจที่เขาออกแบบมาแค่นั้นเองแต่ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบมันไม่ได้ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นครับ ก็อันนี้ก็ใส่แบบนี้เข้าไปเหมือนเดิม น็อตก็เป็นน็อตเงินนะครับที่ยึดตรงนี้ เบอร์อะไรวะ
คนแถวเนี้ย
เออพี่บาสถามอย่างดิไอตัวเก้าร้อยมันดูดอากาศตรงไหน
กล่องข้างหน้าแล้วก็กล่องก็อยู่ตรง
ท่อท่อมันท่อมันโยงไปทางไหน
หมายถึงกองเหรอ
ท่อท่อดูดมันโยงไปทางไหนงวงช้างอ่ะ
ไหนช่างพาพาไปชี้หน่อย
โอ้โหมืดด้วยก็ฝากองมันอยู่ตรงนี้
อ่า
กองอ่ะ
แล้วงวงช้างมันมันมันดูดเข้าดูดอากาศ
มันไม่มันเป็นมันเป็นบล็อกแล้วงวงมันนิดเดียวมันมันนิดเดียวข้างล่างนี้นิดเดียว
ไม่แล้ว อ่าแต่ว่าอยู่อยู่ตรงข้างๆฝาข้างๆใช่ป่ะ
ใช่
อ่าแต่สี่ร้อยอยู่ใต้ซุ้มบางคน
เออ
เออ
นั่นแหละ
นี่คือความประหลาดใจปะเนี่ยแหละที่ว่าผมผมคือผมแปลกใจว่าทำไมเขาถึงเอาสี่ร้อยถึงเอามาดูดในซุ้มบางโคลนไง
ไม่รู้เหมือนกัน
คือพี่
แต่มัน
คือพูด คืออันเนี้ยผมพูดในในมุมมองของที่ผมใช้รุ่นอื่นมาด้วย
แต่แต่พูดถึงอันนี้มันสกปรกช้ากว่านะ
ก็ก็อยู่แล้วก็มันไม่ได้ดูดตรงนั้นไงก็ตรงนี้มันดูดตรงซุ้มล้อมันก็ต้องสกปรกมากอยู่แล้วเป็นธรรมดา
เออ อืม
นึกออกปะคือมันคือแน่นอนมันอาจจะมีเหลี่ยมบางก็จริงแต่ว่าสุดท้ายอ่ะล้อคุณดีดอะไรมามันก็ต้องมาคลุ้งอยู่นี่ตรงนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วมันดูดอากาศเข้าตลอดอ่ะตรงนี้มันก็ต้องสกปรกอยู่แล้ว
งวงช้างไงนะ
เออเราย้าย
ม้วนไป
ใช่เออ
จุดนะ
ม้วนไปข้างหน้ารถ
เออม้วนเหมือนไอ้
ไปดูดงั้นนะ
ผ่านคอหนึ่งรอบ
หกหกหกห้าศูนย์เลยแบบเนี่ยเนี่ยเอา
เออ
แบบ ซีบีหกห้าศูนย์อาร์
เอาเอาดึงไปเนี่ยเออแม่งดูด
เออ
ทำ
มา
ม้วนไปเลย
เนี่ยตรงเนี้ย
แล้วก็ขึ้นมาข้างบน
แต่จริงๆนะในใน
แล้วก็วนไป
เออ
พี่
ข้างหลัง
ที่เดิม
แต่จริง แต่จริงไม่ต้องคิดในในใจผมนะคือคือแค่เอาไอ้งวงช้างออกแล้วให้ไอ้แบบว่าหรือแบบให้เขาดูดแบบเนี่ยผ่านตะแกรงตรงนี้ที่ทำมาจริงๆเนี่ย
อืมอืมอืม
ผมว่าเนี้ยก็จะช่วยความสะอาดมันก็ขึ้นได้เยอะเพราะว่าทำไมถึงบอกว่ามันจะจะจะเยอะกว่าเดิมเพราะว่าคือสุดท้ายพอมันอยู่ด้านข้างอ่ะมันอาจจะมีเวลาเราขี่มันมีฝุ่นอะไรก็จริงแต่ว่าฝุ่นไม่ได้เข้าไปตีอยู่ในตรงซุ้มล้อไง
อืม
สุดท้ายเราขี่ผ่านไปลมมันก็แหวกมันก็แบบโอกาสที่ฝุ่นมันจะเข้ามันก็น้อยกว่าอยู่แล้วอะเออผมแค่แปลกใจว่าทำไมมันถึงเอามาดูดในตรงนี้คือก่อนมาเนี่ยผมมาถ่ายคลิปมาด้วยเนาะก็จะถ่ายเป็นคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ใช่ไหมครับเอ่อแล้วก็ผมมีจังหวะที่ผมจะทดสอบด้วยก็คือว่าอ่าผมจะทดสอบอัตราเร่งด้วยการที่เอาเกียร์หกนะเกียร์หกแล้วก็เอาความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยซึ่งรอบมันจะอยู่ประมาณสัก ห้าพัน สี่พัน รอบประมาณนี้แล้วก็ผมจะบิดค้างหมดปลอกแล้วก็มาจับเวลาดูว่ามันไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยใช้เวลากี่วินาทีนะครับ
ก็คือร้อยถึงร้อยสี่สิบ
ใช่ร้อยถึงร้อยสี่สิบว่าได้กี่วิเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาจับเรามาจับศูนย์ถึงร้อยอะไรเงี้ยบางทีเราปล่อยคลัตช์จังหวะอะไร traction มันพื้นถนนไม่เท่ากันเลยมันจะคิดยากเนาะก็เอาไปเลยว่ารถมันลอยตัวไปแล้วแล้วเราเอาที่เกียร์หกความเร็วหนึ่งร้อยเท่ากันทั้งคู่แล้วก็บิดเต็มปลอกแล้วมาดูนะว่าอัตราเร่งอัตราเร่งมันจะเร็วขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะแล้วก็ถ้ามีโอกาสผมจะ top ทดลอง top speed ให้ด้วยนะว่ามันจะมีผลช่วย top speed ด้วยไหมอย่างตอนนี้ top speed ผมได้ จี พี เอส เนี่ยคือหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับหน้าไมล์ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบก็เดี๋ยวลองมาลองดูกันว่ามันจะมีโอกาสได้มากขึ้นไหมครับผม แต่ว่าแต่ว่าอ๋อแต่แต่ว่าแต่ว่าพอเราทดสเตอร์มาแล้วอะครับอ่าการที่ขึ้นไปเกียร์หกก็ตัดเนี่ยมันยากกว่าเดิมนะมันใช้เวลามากกว่าเดิมมันไม่เหมือนตอนสเตอร์เดิมสเตอร์เนี่ยผมไม่ต้องรถผมไม่ต้องคิดละเอียดเลยแค่แบบ
ก็มันล็อกไง
อ่าเขาเรียกนะใส่เกียร์หกแล้วก็หมอบแค่นั้นแหละบิดคันเร่งจนสุดแป๊บเดียวนะครับก็รอบตัดแล้วแต่ว่าพอเราทวนสเตอร์มาเนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลามากขึ้นเนาะแต่มันก็แลกมากับ top speed ที่มันมากขึ้นด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าถ้ามาดูว่าเรื่องใช้เวลาไปถึง top speed เดิมอ่ะมัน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 แตกต่างไหมผมว่าใกล้เคียงกับความกับความ top speed เดิมของมันนะแบบ อย่างเดิมผมได้ร้อยเจ็ดสิบใช่ป่ะเอาหน้าไมล์นะมันยังใช้เวลาเท่าเดิมอยู่แต่ว่าพอผมลากไปร้อยแปดสิบอ่ะมันจะใช้เวลามากขึ้นอะไรเงี้ย งงไหมเนี่ยเอองงแหละผมก็งง
กูก็งง
ครับก็ทีนี้เราก็ลอง อ่ะทีนี้ลอง test เบื้องต้นก็เดี๋ยวลองสตาร์ทแล้วก็เดี๋ยวลองบิดคันเร่งดูว่าเปล่าๆมันเรารู้สึกต่างไหมนะ
โอ้โคตรแรง
โอ้สุดว่ะโอ้โห
สุดว่า โอ้ยังไม่ทันเร่งก็รู้แล้วรถแรง
เนี่ยเขาชอบตลกกัน อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าพอผมบิดคันเร่งแล้วมันจะแรงแค่ไหน
โอ้เดี๋ยวดูว่าบิดมีเสียงครับ
มา มา
มา
มา
ไอ้เหี้ยตลกแล้วมานี่เอาของจริงแล้วครับ
ได้ยินเสียงดูดปะ
ได้ยิน
ฟังดีๆดิได้ยินเสียงดูด
จะไม่ยินได้ไงมันดูดตั้งใต้เบาะขนาดนั้น ถ้าเอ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 า first เอา first feeling นะครับคือ first feeling ผมตอนเนี้ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างจากเดิมแต่ว่ามันเป็นแบบการที่เราลองบิดอยู่กับที่ไงเดี๋ยวเราลองไปออก
เอางี้
run ดู
ต้องเอาคันนี้บิดเทียบแล้วเสียงดูดมันจะต่างกัน
อ่ะ
อ่าอ่าได้ได้ได้
ตัวเลด ตัวเลดอะเสียงมันจะ
เพราะว่าตอนนี้เป็นตัวผ้า
ใช่ตัวเลดมันจะดูดเสียงดังกว่า
ใช่ใช่
ปิดคันนู้นกัน
เอ้าโถนึกว่าจะให้พร้อมกัน
เออ ฟังดีๆอันนู้นมันจะมีเสียงแบบพรึดขึ้นมาตอนเปิดคันเร่งอ่ะเออ นี่อันนี้ก็มีอันนี้ก็มีเออ ได้ยินไหม
มันอาจจะเทียบยากหน่อยเพราะว่าท่อมันคนละใบ
เออ
มันอาจจะเทียบยากว่าท่อมันคนละใบไง
จริง
ใช่ ฟังดู เนี่ยบ้าน
อ่าอ่าได้ยินได้ยินนี่นี่
อ่า
มันจะได้เหมือนเสียงคาบูครับ
ใช่เหมือนเสียงคาบูเปิดอ่ะ
อ่า มันจะเหมือนเสียงเสียงไอ
เสียงไอดีเข้าคาบู
ไอ ทำทำคาบูแบบว่าไม่เปลือยกองมันจะเสียงลักษณะคล้ายๆนั้นนะมันจะดูค่อนข้างที่จะชัดขึ้น ก็เดี๋ยวแหละเดี๋ยวอันเนี้ยว่ายังไงเดี๋ยวผมจะลองขึ้น insert คลิปให้ดูอีกทีนะก็ตอนนี้เราก็ไอตัวนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยไอ้กล้องเดิมอยู่ไหนพี่
อยู่นี่ครับไม่รู้ของใครแล้วเนี่ย
พี่ไผ่พี่ไผ่นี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 ่
กูว่าแม่งโยนเข้าฝาเลย
ส่วนไอ้ของเดิมนะครับ ก็ นี่ โคตรแม่น นี่
นี่
โคตรแม่น
ครับ
จบคลิปครับ
ไปเก็บด้วย <laughs> ไปเก็บด้วย
ครับผมก็ หลังจากเปลี่ยนกรองมาแล้วตอนนี้วันพุธนะครับ ก็เรียกว่าใช้มาได้ สามสี่ วันแล้วเนี่ย ความรู้สึกแรกที่เปลี่ยนไปในวันแรกเลยที่เปลี่ยนก็คือว่าเรารู้สึกเลยว่าคันเร่งมันเบาขึ้นนะครับ อ่า คันเร่งมันเบาขึ้นแบบว่าเห็นได้อย่างชัดเจนคำว่าเบาในที่นี้หมายถึงว่าแบบเราแบบบิดปุ๊บเราไม่ต้องรู้สึกว่าแบบมันตึงมากอ่ะเออนึกออกปะถ้าสมมุติว่าเราบิดคันเร่งปุ๊บแล้วแบบรถมันค่อยๆดึงอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันแบบ นุ่งหน่วงเหนื่อยๆหน่อยอ่ะเออน่าจะ get feel กันเนาะแบบดึงปุ๊บมันแบบ เหนื่อยอะไรเงี้ยรถไม่ค่อยดึงแบบค่อยๆอื้อไปอะไรเงี้ย แต่พอเราเปลี่ยนกรองปุ๊บอะทุกอย่างมันแบบบิดเป็นมาบิดแบบเปอร์เซ็นต์เขาเรียกเปอร์เซ็นต์คันเร่งรอบอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ ที่จะแบบไล่ได้ดีครับเหมือนเราบิดเท่าไหร่รอบมันก็มาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ feel มันประมาณนั้นน่ะ มันค่อนข้างดีเลย ในความเร็วเดิมๆที่เราเคยใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเปรียบเทียบอัตราเร่งให้ดูนะครับว่า ว่าว่าเป็นยังไงนะก็โดยผมจะเทียบเป็นความเร็วที่เกียร์หกนะครับอ่าหนึ่งร้อยนะแล้วก็บิดดูว่าใช้เวลากี่วินะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ถ่ายที่ถ่ายแยกแล้วนะไม่ไม่เอาในคลิปนี้เนาะเพราะว่ามันกลางคืนมันจะดูยากนะฮะ นั่นแหละ ก็โดยรวมผมว่าโอเคเลยนะครับ perfect เลยแหละ ก็ประมาณนี้ครับ ใครอยากรู้อยากลองก็ไปจัดดู จริงอ่ะ อู้ มันสนุกจริงว่ะ
ครับก็อย่างที่เห็นในคลิปการเปรียบเทียบระหว่างกรองเดิมกับกรองแต่งนะครับ คือเหมือนผมน่าจะวางการทดลองแบบผิดพลาดนะ เพราะว่า พอเราเอาเกียร์หกที่ร้อยหนึ่งกับแบบค่อยๆลากแบบบิดสุดปอกแล้วลากไปร้อยสี่ครับกลายเป็นว่าแบบทั้งสองเดิมทั้งทั้งกรองแต่งและกรองเดิมเนี่ย มันใช้เวลาแบบเกือบเท่ากันเลยนะครับแบบว่ากรองแต่งจะเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ เออ คือแต่ว่าในในตอนที่เราเอามาใช้งานจริงอ่ะอัตราเร่งมันดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าผมอ่ะรู้สึกได้เลยว่ามันแทบจะใกล้เคียงกับอัตราเร่งตอนเราเป็นแบบทศเตอร์เดิมอะไรเงี้ยทีนี้ผมก็เลยมานั่งคิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะเห็นชัดในช่วงที่เป็นรอบของแรงม้าสูงสุดครับ อืม ก็คือแบบรอบประมาณสักแบบ เท่าไหร่นะหกพันป่ะนะ เท่าไหร่อ่ะแปดพันรอบอะไรประมาณนี้แบบว่าแบบ ที่แบบ แรงม้ามันมาเยอะๆอะไรเงี้ยน่ะเหมือนถ้าลากแบบขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นไม่ค่อยชัด แต่ถ้าแบบกระแทกคันเร่งอะไรเงี้ยเออมันจะเห็นชัด ก็นะครับ ก็ผมแนะนำลองไปดูในคลิปนี้แล้วกันนะครับเนี่ยไอคลิปนี้แหละมันจะเป็นคลิป อ่า Talk on Bike ใน อี พี ถัดไปนะครับ อืมผมก็ถ่ายไปแล้ว แล้วก็คลิปนี้ผมก็พูดไปขับไปเนี่ยก็จะได้เห็นการขับขี่ของผมด้วย แล้วก็ในหลาย ๆ คลิปหลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการขับขี่ที่ใช้ด้วยกรองแต่งแล้วเนาะมันก็จะเห็นชัดขึ้นแหละว่าอัตราเร่งมันเป็นไง เออคือผมต้องขอไปจริงๆ เพราะว่าพอไอ มันไม่มีกองเดิมไหมมามามาเปรียบเทียบแล้วนะผมก็ไอกองเดิมผมก็นั่นแหละ ไม่ได้ถ่ายแบบเตรียมไว้ที่จะมาทดลองอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละครับ เอาเป็นว่า มันดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะ เพียงแต่ว่าผมอาจจะทำคลิปที่เปรียบเทียบกันได้ไม่ค่อยชัด ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปเปลี่ยนกรองฮะ